สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาเข้าป่าหาตัดไม้ไร่ไป ทำเล้าไก่ครับ ที่เล้าไก่ที่บ้าน ไม้โดนปลวก กินครับ โดนปลวกกินเสียหายไปหลายจุดอยู่ครับเราจะมาหาตัดไม้ไร่ไปซ่อมแซมเล้าไก่ครับวันนี้ เดี๋ยวเราไปหาตัดไม้ไร่ด้วยกันครับไปทำซ่อมแซมเล้าไก่ครับ ไปครับผม ครับท่านผู้ชม ไม้ไร่ครับลำสวยๆครับ ลำสวยลำยาวครับไม้แก่ครับ ไปซ่อมแซมเล้าไก่ครับ นะครับลำเหมาะมากครับ ป่าแถบนี้มีเยอะครับไม้ไร่ครับ ไม้แก่ๆครับลำยาวๆครับ ไม้ไร่ลำสวยๆครับ เหมาะในการทำเล้าไก่มากครับ จะเอาไปซ่อมแซมเล้าไก่ครับ หาตัดไม้ไร่ลำสวยๆยาวๆครับ ครับท่านผู้ชมกอไร่ครับ ขึ้นเป็นกอใหญ่เลยครับ นะครับมีเยอะครับมีหลายกอครับกอไร่ครับ ไม้ไร่ลำยาวๆสวยๆครับ ครับลำนี้ครับเหมาะมากครับทำเล้าไก่ครับ นี่ครับลำตรงยาวครับลำสวยมากครับ ครับไม้ไร่ลำยาวมากครับ ครับท่านผู้ชม ไม้ไร่ลำนี้ลำยาวมากครับ หลายท่อนนะครับ ครับท่านผู้ชม ไม้ไร่ลำนี้ก็สวยมากครับ ลำยาวครับ ไม้แก่ครับ ลำยาวๆครับเดี๋ยวเราจะตัดเป็น ตัดความยาวประมาณ สองเมตร เพื่อไปทำเล้าไก่ครับเอาความยาวประมาณสักสองเมตร ไปซ่อมแซมเล้าไก่ที่บ้านครับ ได้มาแล้วต้องเลาะกิ่งข้างๆออกครับ เป็นกิ่งย่อยครับเราต้องเลาะออก ครับท่านผู้ชม กอไร่ครับกอใหญ่มากครับ ขึ้นหนาแน่นนะครับ ลำแก่ๆครับไม้ไร่ครับ กอไร่ครับอยู่ตามลำห้วยครับ ข้างล่างเป็น ข้างล่างเป็นห้วยครับ ลึกไปข้างล่าง ครับมีเยอะครับเต็มเลยครับไม้ไร่ทั้งนั้นเลยครับ ครับท่านผู้ชม ตัดลำแก่ๆครับ ครับได้แล้วครับ ไม้ไร่ครับ ลำสวยครับลำยาว ไปครับหาตัดไม้ไร่ครับ ตามลำห้วยครับ ครับท่านผู้ชม ลำไม้ไร่ครับลำแก่ๆครับ ลำนี้ลำสวยมากครับลำแก่ยาวครับ ครับเราจะเลาะกิ่งเล็กออกครับ ครับท่านผู้ชม จะเลาะเอากิ่ง กิ่งเล็กด้านข้างออก กิ่งเล็กที่แยกเราจะเลาะออกครับ ครับท่านผู้ชมตรงนี้ก็ได้ไม้ไร่เยอะพอประมาณนะครับ อากาศเริ่มร้อนแล้ว แสงแดดสาดส่องเริ่มร้อนนะครับ พักกินน้ำครับ นะครับเดี๋ยวหาตัดไม้ไร่กันต่อครับ อากาศเริ่มร้อนนะ ครับตอนนี้เราก็ได้ไม้ไร่ครับ เราจะมาตัดเป็นท่อนความยาวประมาณ สองเมตรครับ เพื่อไปทำซ่อมแซมเล้าไก่ครับ ครับ เราจะตัดให้ได้ความยาวประมาณสองเมตรครับ ครับแต่ให้ได้ความยาวประมาณสองเมตรครับ ครับท่านผู้ชม เราก็ได้ไม้ไล่ไปซ่อมแซมเล้าไก่ครับ วันนี้ได้เยอะพอสมควรครับ เอาไปซ่อมแซมเล้าไก่ที่บ้านครับ ครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาตัดไม้ไล่ไป ซ่อมแซมเล้าไก่ที่บ้านครับได้ไม้ไล่ เรามาตัดความยาวประมาณสองเมตรครับ วันนี้ก็ได้เยอะครับ เดี๋ยวจะไป ซ่อมแซมเล้าไก่ วันนี้ก็พอแค่นี้ครับอากาศเริ่มร้อนครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับฝากทุกท่านที่เข้ามารับชม กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนเดินป่านะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับเดี๋ยวกลับบ้านครับ ครับได้ไม่ไล่ครับ กลับบ้านครับท่านผู้ชม